สวัสดีครับ มาถึงหัวข้อที่สามนะครับ ศิลปินทัศนศิลป์สาขาสื่อผสม ศิลปินทัศนศิลป์สาขาสื่อผสมจะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยใช้สื่อและวัสดุต่างๆที่หลายแบบในการ ที่ตนพอใจโดยอาศัยเทคนิคและวิธีการ ทั้งจิตรกรรมและเทคนิคด้านประติมากรรมเข้ามาผสมกันจนเกิดเป็นผลงานศิลปินนะครับ มาดูท่านแรกนะครับ มาเซล ดูซอง ศิลปินชาวฝรั่งเศส ที่มีแนวคิดในการนำวัตถุสิ่งของต่างๆที่เหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ โดยผลงานที่เน้นสื่อความหมายแบบมโนทัศน์ มากกว่าความสวยงามในงานระยะแรก จะแสดงออกโดย จิตรกรรม แต่ภายหลังจะเน้นการทำศิลปะแบบสื่อผสม ผลงานของเขาจะได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เนื่องจากสื่อความหมายค่อนข้างรุนแรง แต่หลายๆชิ้นก็สามารถที่จะตีความหมายได้หลายอย่าง ว่าเขาต้องการสื่อถึงเรื่องอะไร มาดูตัวอย่างผลงานของเขานะครับ ชื่อว่าผลงาน กล่องในกระเป๋าเดินทาง ดูช่องนำเสนอ ผลงานในลักษณะแปลกใหม่ โดยการจำลองผลงานของตน ที่สร้างขึ้น ในช่วงต่างๆ ทั้งงานสองมิติและสามมิติ ย่อส่วนที่ให้มีขนาดเล็ก แต่สามารถที่จะดูได้ว่าเข้าใจว่าผลงานชิ้นนั้น เป็นผลงานแบบไหน จึงนำมาบรรจุลงในกล่อง ซึ่งอยู่ในกระเป๋าเดินทางขนาดเล็ก นะ โรเบิร์ต ราเชนเบิร์ก เป็นศิลปินชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในแนวศิลปะ ประชานิยม ศิลปิน กลุ่มนี้มีแนวคิดว่าศิลปะสร้างขึ้นจากสิ่งของใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการแสดงความรู้สึกของศิลปินที่มีในช่วงเวลานั้นๆ เทคนิคในการสร้างสรรค์ผลงาน ใช้วัสดุที่หลากหลายในการนำมาผสมผสานโดยการ โดยเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย ซึ่งบางชิ้นเป็นวัสดุเหลือใช้ เช่น กล่อง หนัง กระจก กระดาษ เป็นต้น นำมาผสมผสานกันโดยการแบ่ง อย่างเป็นขั้นตอน เสน่ห์ของผลงานที่จะ อยู่ในความในการตีความ ซึ่งสามารถตีความได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน มาดูตัวอย่างผลงานอีกอันหนึ่งนะครับ ชื่อผลงานว่า มินูเอตนะครับ เป็นผลงานที่สื่อ ผสมขนาดใหญ่ เป็นผลงานสื่อผสมขนาดใหญ่ เพื่อต้องการสื่อถึงเพื่อนนักบัลเล่ต์ ตัวผลงานมีสีสันสว่างสดใส โดยใช้แผ่นป้ายสองแผ่น ตั้งอย่างอิสระมีลักษณะ ต่างกัน ทั้งรูปร่างและขนาด นำมายึดโยงเข้าด้วยกันทำให้ป้ายทั้งสองนั้นตั้งอยู่ได้ และเป็นผลงานชนิดเดียวกัน เทคนิคในการสร้างสรรค์ผลงาน ใช้แผ่นป้ายนำมา สื่อการ เล่นบัลเล่ต์ โดยการผสมผสานวัสดุต่างๆ เช่น ป้าย ไม้ ผ้า น้ำมัน กระดาษหนังสือพิมพ์ โลหะ เศษไม้ พลาสติก เป็นต้น ซึ่งศิลปินได้ออกแบบว่าจะนำวัสดุชิ้นใดไปวางบริเวณใด เชื่อมโยงเข้ากันอย่างไร โดยคำนึงถึงความเป็นเอกภาพและสมดุลในภาพ รวมทั้งมีการใช้สีน้ำมันราดลงบน ราดและป้ายสี บนพื้นที่ส่วนต่างๆ เพื่อสร้างมิติทำให้เกิดผลงานนั้นมีความหมาย